ดึกแล้ว ทุกคนในบ้านหลับหมด ฉันก็กำลังจะเคลิ้ม แต่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ กึก กึก เหมือนมีอะไรขูดกับพื้นไม้ ฉันลุกขึ้นเบาๆ เปิดประตูห้อง มองไปรอบๆ ไม่มีอะไร สงสัยหูแว่ว ฉันคิดแล้วเดินกลับเข้าห้อง แต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดกว่าเดิม กึก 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 มาจากข้างล่าง ฉันตัดสินใจเดินลงบันไดไปช้าๆ ทุกย่างก้าวรู้สึกหนักอึ้ง ไฟในบ้านปิดหมด มืดสนิท ฉันใช้มือถือเปิดไฟฉายส่องไปตามทาง พอถึงห้องนั่งเล่น เสียงนั้นก็เงียบไป ฉันกวาดสายตาไปทั่วห้อง ไม่มีอะไรผิดปกติ คงไม่มีอะไรจริงๆ ฉันถอนหายใจแล้วหันหลังกลับ ทันใดนั้น แกรก เสียงเหมือนมีคนเปิดประตู ฉันรีบหันไป ประตูห้องครัวแง้มอยู่ ทั้งที่เมื่อกี้ฉันเดินผ่านยังปิดอยู่เลยนะ ใครน่ะ มีใครอยู่ไหม ฉันถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบ ฉันค่อยๆ เดินเข้าไปในครัว แสงไฟจากมือถือส่องไปทั่ว แต่ก็ไม่เจอใคร หรือว่าจะเป็น ทันใดนั้นเอง มือถือในมือฉันดับวูบ ความมืดเข้าปกคลุม ฉันยืนตัวแข็งทื่อ ขนลุกซู่ วินาทีนั้นฉันรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง ใกล้มาก แล้วกระซิบข้างหูว่า คืนนี้ไม่รอดแน่